หน้ามันอ้วนไขมันมันเยอะ เราสามารถทำได้เลยค่ะ ตื่นเช้ามานี่หน้าตัวเองเล็กลงเลยทีเดียวอะสวยทั้งทีก็สวยให้มันสุดนะคะ ข้างล่างขึ้นไปข้างบน แล้วก็ข้างในออกข้างนอก เครื่องนี้ใช้อาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ ตกครั้งละแค่ไม่กี่ร้อยเอง ประหยัดกว่าไปทำคลินิกเยอะมาก เครื่องนี้มันลงลึกระดับยีนนะ
Galvanic treatments use the basic principle similar to magnetic poles. Basically, the negatively charged pre-treat gel binds to impurities, softens and relaxes pores, and dissolves and liquefies excess facial oil. Then, the positively charged ageLOC treatment gel helps remove the impurities targeted in the pre-treatment step.
ไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์ไม่ต้องไปร้อยไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครตรงเนี้ยกรามที่มันแบบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนั้นก็อาจจะช่วยไม่ได้นะ หน้ามันอ้วนไขมันมันเยอะ เราสามารถทำได้เลยค่ะ โดยที่ปั่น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 อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ค้างไว้10วิ6 7 8 9 10เอาความลับมาบอก เคยทำคลินิกเสริมความงามมาก่อนนะคะ
คลินิกเสริมความงาม
พอรู้จากเครื่องนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห อันนี้ไม่น่าต่ำกว่าครั้งละ 3,000 นะจ๊ะ เครื่องนี้คือผู้หญิงทุกคนต้องใช้เลย